คิดว่าตรงนี้เหรอวะไม่มีเชียร์หรอก เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
กูถามหน่อยเถอะ เราคือทิ้งลงถังได้เหรอวะ เดี๋ยวเบิร์ดก็มาเก็บเองแหละเนี่ย ดูเลยดูเลย ดูแล้วจำเลยนะจำแล้วนำไปใช้เข้าใจป่ะ
เออโอเค
โอเค เอ้ยชนชนชนอ่า เอ้ย อร่อยอ่ะ กินอีกไหม เฮ้ย
โอ้ยไอ้พวกนี้กินทีไรก็ทิ้งเรี่ยราดทุกที เพราะมีไอ้คนอย่างไอ้พวกนี้นั่นแหละจนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เมื่อใดที่โลกลงโทษมา ไอ้พวกนี้แหละจะรู้สึก
เฮ้ยเปิดไฟได้นะเว้ย
โอ้ยเปิดไฟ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 
เปิดไฟเปิดไฟ
ปูเปิดไฟเออ
เฮ้ยปูเปิดสายดิ
โอเคพอแล้วพอแล้วเป็นไง
ใจขึ้นหน่อย คราวนี้นอนที่นี่แหละไม่ต้องขึ้นเลยละ โอเคป่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
แม่งจะเที่ยงแล้วเขาจะปล่อยกินข้าวอยู่แล้ว
เอองั้นพวกเราไปรอกินข้าวเลยป่ะ
ไปไปกินข้าวแล้ว
ไป
เริ่มหิวแล้วว่ะ
ไปกินหิวมาแล้ว
เออ
ไงเสียงข้าวข้าวพอไหม
นี่ฟังเสียงพ่อข้ารอมาเยอะ
ไม่ต้องเถียงกันงั้นเราไปแวะที่บางเก้ากันเถอะ
ไปเถอะ อ่ะไป
เฮ้ยวันนี้แรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ ยังไงไม่รู้เนี่ย
ร้อนเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ร้อนจริงๆว่ะ ร้อนๆอย่างนี้ถ้ามีตัวช่วยอ่ะ
อะไรของเองวะ
ลีโออ่ะ
เฮ้ยนี่เอาเบียร์ลีโอเข้ามากินในโรงเรียนเลยเหรอวะเจ๋งว่ะ
เฮ้ยข้าไม่ได้หมายถึงลีโอแบบนั้น แต่ข้ามี ลีโอวันตินว่ะ
โอ้ย
อ่ะเอาไปแบ่งกัน
มากมากว่ะ ไหว ไหว เฮ้ยโอตินเว้ย
ไหว
ไว
ไหว
ไหวเป็นอะไรเฮ้ย
ไหว ไหว
ไหวไหว
ไหว
ไหวเฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้วายอาการยังไม่ดีขึ้นเลยว่ะ แม่มันบอกว่ายังไม่ฟื้นเลย เราจะช่วยมันยังไงดีวะ
อ๋อข้ารู้แล้วขอพรเทพเจ้าไง
ยังไงวะ
แม่ข้าเคยเล่าให้ข้าฟังว่าตอนแม่สาวๆยายเคยบอกแม่ข้าว่า
บนเขามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าว่า ผู้ใดแบกน้ำขึ้นไปเติมให้เต็ม เทพเจ้าจะปรากฏมามอบพรวิเศษ
โอ้ยไอ้มอสเอ็งพูดเพ้อเจ้อไปแล้วดูโฆษณามากไปเปล่าวะ
โอ้ย
งั้นลองไหว้ขอพรพระพุทธรูปประจำโรงเรียนดูไหมวะ
อืมลองดู ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย พวกเราจะต้องทำยังไงให้เพื่อนของพวกเราหายจากการป่วยครับ
เพื่อนของพวกเจ้าป่วยเพราะโลกร้อน
เสียงใครวะ
พวกเราอยู่แค่นี้ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีจริง
พวกเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ได้ พวกเจ้าต้องหาวิธีที่ทำให้โลกคลายร้อน แล้วเพื่อนเจ้าจะหายจากอาการป่วย
เสียงเงียบไปแล้วแล้วพวกเราจะเชื่อดีไหมวะ
ลองดูก็ได้ เผื่อไหวจะหายขึ้นมาจริงๆ แล้วทำไมโลกถึงร้อนวะ
ข้ารู้แล้ว โลกร้อนเพราะว่า
น้องอาทิตย์ พอดี กัน
เออเล่นตลอดตลอด
อ๋อ ข้ารู้แล้วที่พวกเราเคยเรียนเรื่องโลกร้อนกันไง
เออใช่ว่ะเกือบลืมไปเลยอ่ะ งั้นเริ่มที่โรงเรียนก่อนแล้วกัน
อืม
อืม ไป
ไปเลย
โลกเรานั้นเข้าภาวะวิกฤต อากาศเป็นพิษใช้ชีวิตบนโลกร้อน คนแก่หนุ่มสาวอีกทั้งละอ่อน ยามหลับยามนอนมันร้อนทั้งกายใจ
ไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราเดี๋ยวคงต้องเศร้านั่งกอดเข่าเดียวได้
ภาวะโลกร้อนไม่ช่วยกันผ่อนคลายต้องเกิดอันตรายกับโลกเราทั้งใบ ร้อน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 โลกมันร้อนแล้วจะทำยังไง โลกมันร้อนเพราะคนไม่ใช่ใครมาร่วมมือร่วมใจแก้ไขด้วยกัน ร้อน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 ถ้าโลกมันร้อนอายุก็คงสั้น มาเถิดมาร่วมด้วยช่วยกันต้องมีส สักวันโลกนี้สดใส พี่สาวสกอยและพี่เด็กแว้นเลิกบิดแป้นแป้นเลิกแว้นแว้นกันเสียที
เพราะว่าควันรถนั่นแหละตัวดีมันไปราวีอากาศดีๆหายไป
ถุงพลาสติกก็ต้องเลิกใช้จะกลัวทำไมถุงผ้ายังมี
เราต้องรวมด้วยช่วยกันเสียทีให้โลกใบนี้อากาศดีๆได้ไหม
เอาเฮ้ยไว
ไวหายดีแล้วใช่ไหมวะเพื่อน
หายดีแล้วแม่ข้าบอกว่าเป็นไปหารมากที่หายป่วย
เขาว่ามาจากองค์พระพุทธรูปแน่เลยที่ทำให้ไวหายป่วย
ข้าว่าน่าจะมาจากความดีที่พวกเราช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้โลกคลายร้อนไวจึงหายป่วย
ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่นะ แต่การที่โลกร้อนอยู่วันเนี้ย มันก็มาจากคนอย่างพวกเรานี่แหละที่ทำให้โลกร้อน และการที่พวกเรา ช่วยกันลดภาวะโลกร้อน มันทำให้อากาศสดชื่น และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพวกเรา หลังจากเนี้ย พวกเราทุกคน จะต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้โลกใบเนี้ย คงอยู่กับพวกเราต่อไปใช่ไหมพวกเรา
ใช่ งั้นวันนี้พวกเราไปปลูกต้นไม้กัน
ไป
กัน
ไอ้พวกนี้ก็เป็นคนดีกับเขาได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้เราก็คงยังไม่สำนึกกันหรอก
โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา